ร่างกายสบายดีบ่
เอาเสียงเสียงเสีย
ถามด้วยความห่วงใย
ง
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
เสียงเสียง ป๊าด รถผู้เขาประกวดออกกำลังกายหลายแนบหนามาเป็นอายุสิบสองซ้ำกันเบิดโหลด หนาไม่รุ่นเบิดสุคนเอาโหลดเดี๋ยวนี้ ฮับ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 
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่หุ่นตายห้อง อยู่ราชธานีหนึ่งเดียวในสยาม ท่านเขาคำคง พาลงภูคาม เบิ่งคนตัวงามเบิ่งแผ่นดินดำคำคู ลำโขงชีมูลคอยคำจุนตัว เสียงพิณเสียงแคนคำใจบ่เคยเสื่อมสูญคือยี่สิบสอง ฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีคนคุณชื่อคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย
มาเบิ่งเอาเด้อบานเนี่ยกรรมการนั่งรถติด
อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแรงหักแพงน้องพี่
โต๊ะติดเก้าอี้แล้วบานเนี่ย ตอนนี้กรรมการเหงื่อแตกพักๆแล้วครับ
ลูกอุบล เลือดอุบล
เพราะว่าทุกคนพร้อมเพรียงสุดยอด
คนเมืองจากเมืองราชธานี
เอาเสียงกองเชียร์เสียงกองเชียร์
เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ
เสียงกองเชียร์แล้วนะครับ เสียงคนที่แข่งขันต้องเสียงดังด้วยนะครับ
แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจ
ส่งเสียงดัง ๆ ได้คะแนนกรรมการเพิ่มเลยนะ ส่งเสียงดัง ๆ เลยนะครับ เต้นไปน้ำกับอูอีอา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 อีอีเอาเลยครับ
เบิ่งแยงก้าวไป
เต็มที่กรรมการมากหลายครับเสียงนี่ส่งเสียงด้วยครับ
บุญเข้าพรรษา คนแห่งามลายเดินหาดวัดใต้แถวหาดภูเรือยามแล เบิ่งหอยสร้างแปลงเบิ่งผาแต้มแต้มใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินไทยหุ่งแรงบอกลูกอุบล ทุกคนเป็นแยงช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบลคนเมืองปราดเมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออุ่นแปงเบิ่งแยงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา คนเฮียนน้ำยา เดินหาดวัดใต้ผู้หาดผู้เรือยามแลงเบิ่งหอยสร้างแปงเบิ่งตาแดงแปงใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินไทยหงแดงบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี เราลูกอุบล สิคอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี
แล้วพอสตว่างกลางหงสิเสาคักแน่เลยเด้อ เสียงคนมูคักเด้อ <laughs>
โรงพยาบาลค่ายเราก็เริ่มตีตัวออกหานะฮะโรงพยาบาลค่ายเริ่มกระเถิบไปทางฝั่งโน้น คู่เมืองเริ่มประชิดเขามาปากกุดหวายได้คู่เมืองนะครับผมเบิงแถวนะครับ
พวกเราสาธารณสุข จังหวัดอุบลราชธานี มีเป้าหมายประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขทุกคืนวัน รับผิดชอบตรงต่อเวลา พัฒนาเป็นนิจ จิตบริการทำงานเป็นทีมรวมพลังร่วมใจกัน ยึดมั่นศรัทธาในอุดมการณ์ บริการคุณภาพได้มาตรฐานบริหารตามหลักธรรมาภิบาลภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการ สร้างสรรค์ชาวประชาสุขภาพดี พัฒนาตนเร่งสร้างสิ่งใหม่ เอาใจใส่ประชาชนทุกถิ่นที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเสียสละสามัคคี มีระบบสุขภาพที่ยั่งยืน พวกเราสาธารณสุข จังหวัดอุบลราชธานี มีเป้าหมายประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขทุกคืนวัน รับผิดชอบตรงต่อเวลา พัฒนาเป็นนิจ จิตบริการทำงานเป็นทีมรวมพลังร่วมใจกัน ยึดมั่นศรัทธาในอุดมการณ์ บริการคุณภาพได้มาตรฐานบริหารตามหลักธรรมาภิบาลภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการ สร้างสรรค์ชาวประชาสุขภาพดี พัฒนาตนเร่งสร้างสิ่งใหม่ เอาใจใส่ประชาชนทุกพื้นที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเสียสละสามัคคี มีระบบสุขภาพที่ยั่งยืน ชาวอุบลมีความสุขมั่นคงยั่งยืน ชาวอุบลมีความสุขมั่นคงยั่งยืน
เสียงจะแผ่วเสียงจะแผ่ว
อ่าช่วงท้ายช่วงท้ายครับช่วงท้ายเสียงหน่อยเสียงหน่อยช่วงท้ายแล้ว
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง อิงสาวให้ว้าวุ่น
คู่เมืองระวังมือไปจิ้มตาปากคุณไว้นะครับคู่เมืองนะครับเด้อ
น้ำใจ เปลี่ยนเป็นหุ่น
แซวเด่นหมอแซวหมอแซว
บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์
นี่ก็เป็นเพลงที่จะเป็นท่า warm นะครับ
ลอยล่อง
warm down นะครับ warm down
สุดเรือสัญญาหักมัน
ร่างกายในช่วงท้าย
บ่นึกว่าจะแปรผัน
คะแนนช่วงนี้จะเป็นความพร้อมเพรียงนะครับความพร้อมเพรียงนี่พี่น้องเด้อ
ดินแดนสวรรค์ แห่งลำน้
หันซ้ายหันขวาให้มันพร้อมเพรียงกันนะครับ
ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย
ชา ชาชา
น้ำมูลใสแต่น้ำใจ
ฮับ
ฮักคุณ
ฮับ
นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกตา ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลนานา สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว นอ
เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว
ฮัก
ฮับ
บ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย
ฮับ ฮับ ฮับ
น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกตา ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลนานา สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว นอ
เพื่อเป็นการส่งท้ายทั้งสี่ทีมนะครับ ขอเสียงกองเชียร์โรงพยาบาลค่ายคูเมืองปากกุดหวายวากระหุงดังๆ
สุดยอดมากเลยนะครับโอเคครับ